พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร ประสูติเมื่อวันเสาร์ขึ้น 2 ค่ำ เดือน 7 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2336 เวลา 5 ทุ่มเศษ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 15 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กับเจ้าจอมมารดานิ่ม ในรัชกาลที่ 2 พ.ศ. 2356 ทรงได้รับสถาปนาเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเดชาดิศร ในรัชกาลที่ 3 เมื่อเดือน 6 แรม 11 ค่ำปีมะโรง จัตวาศก จุลศักราช 1194 ตรงกับวันศุกร์ที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2375 เลื่อนเป็นกรมขุนเดชาดิศร ในรัชกาลที่ 4 เมื่อวันจันทร์เดือน 9 แรม 13 ค่ำปีกุน ตรีศก จุลศักราช 1213 ตรงกับวันที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2394 เลื่อนเป็นกรมสมเด็จพระยาเดชาดิศร พระองค์ทรงกำกับกรมพระอาลักษณ์ กรมที่เกี่ยวกับหนังสือ ตั้งแต่ในรัชกาลที่ 2 ตลอดจนพระชนมายุ ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนเดชาดิศร รวบรวมโคลงกนิษฐ์ ซึ่งปราชญ์อินเดียแต่งไว้แต่โบราณ มาชำระแก้ไขใหม่ เพื่อจารึกลงในแผ่นดินไว้ ณ วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหาร นับเป็นงานชิ้นเอกของท่าน นอกจากนี้ยังทรงนิพนธ์โคลงนิราศเสด็จไปทัพเมืองเวียงจันทน์ และคำฉันท์กล่อมพระโอรส ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ได้กำกับกรมนา พระองค์สิ้นพระชนม์ลงในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 10 ปีมะแม ตรงกับวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2402 พระชันษา 67 ปี พระราชทานเพลิงศพ ณ พระเมรุ ท้องสนามหลวง วันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2403 ทรงเป็นต้นราชสกุลเดชาติวงศ์